สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำ frappe นะคะก็คือกาแฟปั่นสไตล์กรีกนั่นเองนะคะ frappe ก็คือเมนูปั่นนะคะทีนี้เราจะมาดูกันว่ากรีกเขาทำกาแฟปั่นกันอย่างไรนะคะเริ่มแรกก็คือเราจะใช้น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นใส่ไปนิดหน่อย นะคะสักประมาณก้นแก้วนะคะไม่เยอะแล้วก็จะใส่เป็นกาแฟเราจะใช้เป็นเนสกาแฟนะคะที่เมืองไทยมีนะคะเนสกาแฟคลาสสิกก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เราจะไม่กินแค่มากเพราะว่าตอนนี้จะ6 โมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวนอนไม่หลับ เราจะใส่ไปช้อนหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือไม่เต็มช้อนนะคะเพราะว่ามันมีบุขึ้นมามันทำให้ช้อนดันขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น1ช้อนชามันก็จะได้ ไม่เต็ม1ช้อนชามันก็จะได้หายไปสักประมาณ 20-30% นะคะสำหรับช้อนอันนี้ นะคะช้อนอันนี้ได้มาฟรีเพราะว่า Lidl นะคะซูเปอร์มาร์เก็ต Lidl เขาแถม แล้วก็เก็บของฟรีไป <laughs> จากนั้นนะคะเราได้กาแฟแล้วเราจะใช้เครื่องตีฟองนมนะคะ โดยเราจะปั่น ให้กาแฟมันขึ้นฟองนะคะ นี่เลย ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนมันขึ้นเป็นฟองละเอียดนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ฟองก็จะละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็จะเติม น้ำเย็นลงไปนะคะ บางท่านอาจจะแบบโอ้โหน้ำเย็นเย็นไม่พอทำยังไงดีใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไปได้นะคะหรือถ้าบางคนนะคะชอบเป็นใส่นมก็สามารถใส่เป็นน้ำเย็นครึ่งนึงหรือใส่นมครึ่งนึงก็ได้นะคะมันก็จะไปกลายเป็นคาปูชิโน่ไปโดยปริยายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะฟองของกาแฟเนี่ยมันจะค่อยๆละลายนะคะรสชาติกาแฟมันจะอยู่ที่ฟองเพราะว่ากาแฟเราปั่นจนมันแตกละเอียดเป็นฟองแล้วอ่ะมันก็จะค่อยๆละลายสังเกตได้จากน้ำกาแฟที่แต่น้ำที่เราเติมลงไปนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ5นาที10นาทีเนี่ย น้ำสีน้ำตาลอ่อนมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มจนกลายเป็นสีดำนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถดื่มได้ยาวๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะเฟปเป้ของเราเรียบร้อยสมบูรณ์ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย